สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแตงกวานะคะ ทุกคน แตงกวาของแนนสวยมากนะคะ อันนี้ เป็นแตงร้านนะคะ งอกแล้วนะ เดี๋ยวแนนจะเอามาปลูกลงในหลุมนะคะ ให้เขาต้นโตกว่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้แนนทำการเพาะก่อนนะคะ แล้วเขายังไม่เคยได้เจอดินเลย ดังนั้นเดี๋ยวแนนจะเอาลงสำหรับอนุบาลก่อน รอให้เขาต้นโตกว่านี้สัปดาห์หน้าแนนถึงจะลงปลูกลงในตะกร้าเข่งนะคะ ใครที่ชอบปลูกแตงเหมือนแนนนะคะ มาดูกันค่ะ
สำหรับขั้นตอนแรกในการปลูกนะคะก็คือการปรุงดินนะคะ ใครที่สามารถปรุงดินให้ดินมีความพร้อมที่จะปลูกต้นกล้าได้ เวลาเราลงต้นกล้าไปต้นกล้าของเราจะโตแข็งแรงสวยๆนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะแนนได้ทำการปรุงเอาดินนะคะ ผสมกับขี้ไก่หมักไบโอแก๊สนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ แนนถึงจะโรยด้วยพีทมอสค่ะ เพื่อเป็นการอนุบาลต้นกล้าในขั้นเริ่มต้นนะคะ เมื่อต้นกล้าปลูกในพีทมอสแล้วนะคะ รากของเขาก็จะทะลุลงไปกินปุ๋ยขี้ไก่ที่แนนผสมดินเป็นดินถุงไว้ด้านล่างนะคะ วิธีการทำแบบนี้จะทำให้เราไม่เปลืองดินพีทมอสนะคะ เนื่องจากดินพีทมอสค่อนข้างที่จะมีราคาสูงค่ะ ดังนั้นแนนทำวิธีนี้นะคะสำหรับการอนุบาลต้นกล้าขนาดใหญ่นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของแตงบวบนะคะ หรือต้นกล้าที่มีลักษณะ โตแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะลดด้วยน้ำหมักชีวภาพของแนนนะ เป็นน้ำหมัก EM ผสมกับขี้วัวค่ะ ปลูกแตงกวายังไง ให้โตไว และเมล็ดที่ปลูกไม่เสียหายนะคะสำหรับตัวนี้แนนจะทำการปลูกแตงกวาที่ทำการเพาะด้วยวิธีการควบแน่นนะคะ ลงในพีทมอสที่แนนปรุงแล้วนะคะ ตัวนี้ด้านล่างแนนจะใส่ดินขี้ไก่คลุกกับดินปลูก ซึ่งเป็นดินถุงนะคะ เพื่อไม่ให้เราเปลืองพีทมอสค่ะ จากนั้นจะเติมพีทมอสลงไปบริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็แนนจะใช้ ต้นแตงกวาที่เราทำการเพาะไว้นะคะ มาปลูกลงในพีทมอสค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยลองวิธีนี้นะคะ ลองดูนะคะ วิธีนี้เหมาะสำหรับการเพาะเมล็ดที่มีราคาสูงนะคะ หรือเมล็ดพันธุ์ที่เราได้มานะคะ ถ้าเราหว่านลงไปในดินหรือทำการเพาะแล้ว อัตราการงอกของเขาจะต่ำกว่าที่เราทำแบบนี้นะคะ วิธีนี้เมื่อทำแล้วเราสามารถคัดเลือกต้นพันธุ์ได้ค่ะ ว่าเราจะเอาต้นไหนปลูกนะคะ ลักษณะของต้นที่ดีนะคะ ซึ่งวิธีนี้ในการเพาะเมล็ดให้งอกก่อนโดยใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ในกล่องพลาสติกที่มีความใสต้นกล้าของเราจะเขียวสวยค่ะ เพราะว่าได้รับแสงนะคะ แล้วก็เลือกเอาเมล็ดของเรานะคะ วางลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ แนนก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ จิ้มรากลงไปนะคะ ตั้งในร่ม 1-2 วันค่ะ จากนั้นเอาวางออกรับแดดได้นะคะ ตัวนี้รดน้ำให้ฉ่ำนะคะ ผ่านไป1สัปดาห์นะคะ เมื่อมีใบแท้แล้ว เราจะย้ายปลูกลงในกระถาง หรือไม่ก็จะย้ายปลูกลงในตะกร้าเข่งค่ะ ที่แนนทำให้เพื่อนๆดูตอนที่ลงในตะกร้าเข่งนะคะ ใครที่พลาดการดูขั้นตอนนี้ไปนะคะ เข้ามาดูตรงนี้ได้เลย หรือใครที่อยากเห็นตอนที่แนนวางเมล็ดลงใน กล่องพลาสติกก็สามารถทักไว้ที่ข้อความของเพจได้เลยค่ะ เดี๋ยวแนนจะเข้ามาตอบคำถามให้กับทุกท่านที่มีความสงสัยนะคะ หรือใครที่ชอบการปลูกผักของแนนแล้วอยากให้แนนปลูกผักชนิดอื่นให้ดูนะคะ แจ้งมาที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเมื่อต้นกล้าของเราพร้อมที่จะปลูกแล้ว เราต้องย้ายต้นกล้าลงปลูกในตะกร้าเข่งนะคะ ตะกร้าเข่งของแนนนะคะ แนนได้ทำการหมักดินไว้ในเข่งก็คือใช้ดิน ขุยมะพร้าวนะคะ ผสมกับแกลบดิบนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ แนนก็จะท็อปปิ้งนะคะ ก็คือโรยด้วยปุ๋ยขี้ไก่หมักไบโอแก๊สนะคะ 1 กรัมต่อ1ตะกร้าเข่งนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เพื่อทำการปรุงดินค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าคนให้เข้ากันในส่วนที่อยู่ด้านหน้านะคะ ทุกคนทำแบบนี้นะคะ เป็นการเพิ่ม สารอาหารให้กับดินนะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อทำการปลูกแล้วเราสามารถเอาน้ำหมัก EM นะคะ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ย่อยสลายสารอินทรีย์ในดินมาทำการลดด้วยนะคะ ผักของเราก็จะเติบโตและสวยแข็งแรงค่ะ เมื่อเตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาต้นกล้าสวยๆของเรามาทำการปลูกกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะปล่อยให้ต้นกล้าของเราโตค่ะ การให้น้ำนะคะ ให้วันละ1ครั้งนะคะ หรือถ้าช่วงไหนที่มีอากาศร้อนก็สามารถให้เช้าเย็นได้ค่ะ ให้ดูที่หน้าดินนะคะ ว่ามีความชื้นอยู่ไหมนะคะ เมื่อผ่านไป1สัปดาห์นะคะ แนนก็จะมาใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ จิ้ม แล้วก็ดัดต้นกล้าของเรานะคะ 2ด้านก็คือด้านหน้ากับด้านหลัง เพื่อไม่ให้ต้นกล้าของแตงกวาล้มนะคะ ตอนนี้ต้นกล้าของเราจะเริ่มมีใบแท้ขึ้นมา1คู่นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เมื่อเริ่มออกพุ่มอีก1รอบนะคะ ก็คืออีก1สัปดาห์ แนนก็จะมาทำการให้ปุ๋ยขี้ไก่ด้านหน้าอีก1รอบค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบการปลูกผักของแนนนะคะ แล้วอยากดูพัฒนาการของต้นแตงกวาของแนนว่าสวยขนาดไหนนะคะ ให้เพื่อนเข้ามากดไลค์นะคะ แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนไว้ที่หน้าเพจค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ